Falling through the cracks は闇を抜くあなたのその手を。
สวัสดีครับ วันนี้ช่องสาระมังงะ จะมา นำเสนอเกมเกมหนึ่ง ชื่อเกมว่า Pocket Ninja Tales of Leaf นะครับ โดยส่วนตัวผมคิดว่ามันเป็นเกมที่สนุกครับ มันก็เป็นเกมเกี่ยวกับเรื่อง นารูโตะครับ โดยที่จะ ในเกมก็จะให้เรา สุ่มตัวละครจากเรื่องนารูโตะแล้วก็ นำมาใส่ทีมครับ ผมก็เพิ่งเริ่มเล่นเลยยังมีตัวละครยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ถ้าผมเล่นได้ตัวละครดีดีกว่านี้เดี๋ยวผมจะมารีวิวอีกครั้งนะครับ เกมนี้ก็จะเป็นเกม แบบ เล่นชิลๆนะครับ มันก็จะให้เรากดตามเนื้อเรื่อง แรกๆแล้วก็ให้เรากด สุ่มวงล้อไปเรื่อยๆ สุ่มไปสุ่มไป ตอนสุ่มวงล้อมันก็จะได้ของรางวัลนะครับ แล้วพอถึงอันสุดท้ายมันจะให้เรากด เพื่อสู้ เราจะสู้กันในลักษณะนี้ครับ มีความแพ้ทางชนะทางของธาตุ ครับ เบื้องต้นก็จะประมาณนี้ครับ เล่นเสร็จก็สุ่มของรางวัล ในตัวนินจาของเราจะมี option มากมายครับ เราสามารถใส่อาวุธ ใส่เกราะ ได้ครับ แล้วก็ใส่พวกอุปกรณ์นินจาสัตว์เลี้ยง อันนี้ก็จะเป็นการเข้าเล่นแบบเนื้อเรื่องโหมดที่ผมเข้าดูไปเมื่อกี้นะครับ และอีกโหมดหนึ่งก็คือมันจะให้เราสามารถสะสมชิ้นส่วนของสัตว์หางได้ครับ โดยสัตว์หางสามารถเอาเข้าไปในทีม แล้วก็ เราสามารถใช้ความสามารถของสัตว์หางได้ครับ แต่ ความสามารถของสัตว์หางมันจะ ใช้ติดหรือไม่ติดก็ขึ้นอยู่กับสถานการณ์นั้นๆนะครับ นี่มี10หาง แล้วก็ไอตัวนี้รู้สึกจะ0หาง ครับ แล้วก็มีระบบสุ่มตัวละครครับ สุ่มไปเรื่อยๆ ถ้าดวงไม่ดีก็จะหลังจากสุ่มแบบนี้เสร็จ หลังจากสุ่มแบบป้าซึนาเดะเสร็จก็อาจจะวนกลับมาสุ่มแบบครูอิรุกะอีกครั้ง มันจะวนไปเรื่อยๆครับ แล้วก็ ตอนนี้ถ้าโหลดเกมมาเล่นจะมี ให้ล็อกอิน 7 วันจะได้ตัวละครนะครับ ผมก็ล็อกอินไปแล้ว 3 วัน ก็ตามนี้ครับ ผมก็คือพรุ่งนี้ผมก็จะได้ ป้าเซเดะแล้วนะครับ ซึ่งผมก็มีอยู่แล้ว มี ฟังก์ชันอะไรเยอะแยะครับ อันนี้เป็นกล่องสมบัติ ถ้าเราได้กุญแจมาเราก็สามารถเอามาสุ่มได้นะครับ แล้วก็ ลอตเตอรี่ครับ เดี๋ยวผมจะลองสุ่มให้ดูก่อนนะครับ ว่ามันเกลือแค่ไหนครับ ทุกครั้งที่ผมสุ่มผมมักจะขาดทุนตลอด เราใช้เพชร 20 เม็ดในการสุ่มนะครับ เนี่ย แล้วผม แบบนี้ก็คือไม่ได้อะไรเลยนะครับ ครับ แล้วจบกันไปแล้วนะครับกับการรีวิวเกมเบื้องต้น Naruto Pocket Ninja Tales of Leaf นะครับ ส่วนตัวผมคิดว่าเป็นเกมที่สนุกนะครับ เมื่อก่อนมันก็เคยมีเกมแนวหนึ่งที่เป็นแบบนี้เลยนะครับ แล้วผมก็ชอบมากๆ แล้วตอนนี้มันมาเปิดให้เล่นผมก็ ลองเล่นดูครับ ก็ยังสนุกเหมือนเดิมนะครับ ใครที่สนใจสามารถโหลดได้ใน Play Store นะครับ ก็ ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ ขอบคุณครับ